สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดนะคะ นำสูตรหวยวินสองตัวล่างมาให้ชมนะคะ เป็นหวยยี่กี่นะคะเว็บยี่กี่นะคะเว็บรวยนะคะวินนะคะเราใช้จับคู่แปดตัวนะคะวินเลขมัดเลขนะคะใช้แปดตัวมัดกันบวกนะคะแล้วก็ต้องกดกลับเลขทุกครั้งนะคะทั้งหมดนะคะเล่นหนึ่งบาททุนอยู่ที่ห้าสิบหกบาทได้เก้าสิบบาทนะคะกำไรอยู่ที่สามสิบสี่บาทต่อรอบแต่ถ้าเล่นสิบบาทนะคะทุนอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบบาทได้เก้าร้อยบาทกำไรอยู่ที่สามร้อยสี่สิบบาทต่อรอบอันนี้แอดเล่นมาแอดก็จะเล่นเริ่มต้นที่สิบบาทนะคะ อ่า ถ้าเป็นเลขมัดวินแอดจะเริ่มที่สิบบาทเพราะว่า ทุนมันไม่ได้เยอะนะคะแต่ว่าถ้าเราเล่นอ่ารูดสิบเก้าประตูนะคะมันจะใช้ทุนเยอะนะคะ รูดสองตัวอะไรอย่างนี้นะคะ แอดยกตัวอย่างมาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดรอบแต่เราจะเล่นทั้งหมดยี่สิบรอบนะคะทุกคนหนึ่งรอบใช้ในการหานะคะสูตรที่แอดจะให้ในวันนี้ก็คือใช้ นี่นะคะ หน่วยล่าง บวกสองนะคะวันนี้เป็นวันที่สิบเก้าเดือนสิบนะคะสูตรแอดนำมาจากห้องเว็บรวยวันวันนี้เลยนะคะบวกสองนะคะ บวก บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดบวกเจ็ดตัวสุดท้ายตัวที่แปดให้บวกสามนะคะนี่นะคะตามสูตรของเราเราจะได้ผลลัพธ์ตัวไหนปุ๊บ ได้ผลลัพธ์ตัวไหนปุ๊บนะคะเราก็จะนำ บวกกันไปทีละหนึ่งจนได้เจ็ดตัวพอได้เจ็ดตัวตัวที่เจ็ดเราจะบวกเพิ่มไปอีกสามแต้มนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมดแปดตัวนะคะอ่าเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อ่าหน่วยล่างก็คือเลขหนึ่งนะคะ บวกสอง หนึ่งบวกสองได้สามนะคะใช้สามตั้งก็สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่นะคะได้เจ็ดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวปุ๊บตัวที่ตัวสุดท้ายบวกสามคงที่เก้าบวกสามได้สิบสองใช้แค่เลขสองนี่นะคะ เราเล่นสองตัวล่างนะคะสองตัวล่าง เราจะกดสองตัว สองตัวอ่าสองตัวล่างกดสองตัวล่างแล้วก็กดสองตัวกลับการวินเลขนะคะสำหรับใครที่วินไม่เป็นอย่างยกตัวอย่าง เลขชุดนี้นะคะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าแล้วก็สองนะคะวินแปดตัว อ่าแล้วก็ แอดเขียนปากกานี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวนะคะก็จะวินสามสี่นะคะ ต่อไปก็สามสี่สามสี่เอ้ามันไม่ค่อยชัดนะคะสามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดสามแปดสามเก้าแล้วก็ สามสองตัวสุดท้ายนะคะต่อไปก็เริ่มที่เลขสี่ก็จะเป็น สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดแล้วก็สี่เก้า สี่เก้าแล้วก็ตัวสุดท้ายคือสี่สองนะคะ สี่สองมันจะไล่ลงมาแบบนี้นะคะต่อไปค่ะที่ห้าก็จะเป็นห้าแล้วก็หก แล้วก็ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าแล้วก็ตัวสุดท้ายคือห้าสอง นี่นะต่อไปก็เริ่มที่เลขหกค่ะหก หกเจ็ด หกแปดหกเก้าหกสองตัวสุดท้ายต่อไปเริ่มที่เลขเจ็ดนะคะ เจ็ดแล้วก็เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสองตัวสุดท้ายนะคะ แล้วก็ต่อไปก็แปด แปดเก้าแปดสอง ตัวสุดท้ายของเราก็คือเก้าและสอง นี่นะคะ มันจะเฉลียงแบบนี้นะคะ กดกลับเลขด้วยนะคะทั้งหมดตัวนี้มันจะได้อ่า อืมยี่สิบแปดชุดนะคะยี่สิบแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบแปดกดกลับเลขนะคะก็คูณสองก็จะได้ห้าสิบหกถ้าเล่น หนึ่งบาทก็ทุนอยู่ที่ห้าสิบหกบาทแบบนี้นะคะทุกคนอ่ะ แล้วก็มาดูในรอบที่ยี่สิบสี่ผลออกเจ็ดสาม อ่าเจ็ดสามเจ็ดเก้าสองออกที่เก้าสอง อันนี้เข้าตรงเลยนะคะ นี่นะ เข้าเลขเก้าสองนี่นะคะเข้าตรงนะคะ นี่ เราก็บวกกำไรไปสามร้อยสี่สิบบาทนะคะ อันนี้ถ้าใครเล่นตรงนะคะโดยที่ไม่กลับเลขก็จะทุนแค่ยี่สิบแปดบาทนะคะ อ่ะ แอดจะเขียนตรงนี้ด้วยดีกว่าว่าตรงนะคะต่อเต่าคือตรงนะคะ ถ้าตรง ก็จะเขียนต่อเต่าถ้ามันเข้ากลับก็จะเขียนกอไก่นะคะ ต่อไปค่ะ นำสองบวกกับสองคงที่สองบวกสองเป็นสี่แอดเขียนอย่างนี้เลยนะคะเพื่อประหยัดเวลานะคะอ่ะสี่ เอาสี่ตั้งสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าอีกหนึ่งตัวก็คือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ก็ได้สามนะคะรอบนี้ออกสามสามห้าศูนย์แปดออกที่ศูนย์แปด อันนี้เข้ากลับเห็นไหมแปดมันอยู่ด้านหน้า เข้านะคะศูนย์ แปดนะคะศูนย์แปดบวกสามร้อยสี่สิบบาท บวกสามร้อยสี่สิบเข้ากลับนะคะกอไก่นะ นี่เข้ากลับต่อไปค่ะ แปดบวกสองได้สิบ ใช้แค่ศูนย์นะคะศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดตัว ตัวสุดท้ายบวกสามหกบวกสามเป็นเก้านะคะนี่ ผลออกห้าสองสามเก้าสาม เก้าสามกลับนะคะ เข้าตัวกลับเก้า แล้วก็ เก้าแล้วก็สามนะคะเข้ากลับแต่ว่าก็ยัง บวกไปสามร้อยสี่สิบบาทกลับนะคะต่อไปค่ะ สามบวกสองเป็นห้าก็จะเป็น ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งตัวสุดท้ายบวกสามเป็นสี่ ออกเก้าแปดหกสี่หก สี่หกเข้ากลับอีกแล้วนะคะตัวเลขตัวกลับนะคะ บวกสามร้อยสี่สิบบาท กลับนะคะ ต่อไปค่ะหกบวกสองเป็นแปดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะคะ แล้วก็ต่อไปอันนี้ออกสี่แปดสี่หนึ่งศูนย์ หนึ่งกับศูนย์เข้ากลับนะคะหนึ่งอยู่สุดท้ายนะคะ หนึ่งอยู่หลังศูนย์อยู่หน้านะคะ บวกสามร้อยสี่สิบเข้ากลับนะคะ ถ้าดูอย่างนี้แล้วกลับเยอะทุกคนถ้าแต่มันก็เสี่ยงเยอะนั่นแหละถ้าใครไม่กลับเลขเนาะกลับไปเหอะค่ะได้กำไรอยู่แล้วอ่ะศูนย์บวกสองได้สองสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่ะแปดแปดบวกสามสิบเอ็ดอ่ะ เก้าศูนย์สองสี่สอง สี่สองกลับ นะคะ เข้าตัวกลับนะคะ บวกสามร้อยสี่สิบเข้าตัวกลับนะคะอ่ะ ต่อไปค่ะ สองบวกสองเป็นสี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าบวกสาม เก้าบวกสามได้ สิบสองนะคะผลออก ศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อันนี้ไม่เข้าหลุดนะคะต่อไปค่ะ หนึ่งบวกสองได้สาม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้า อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะแอดเพิ่งได้เจ็ดตัวแป๊บหนึ่งนะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ก็ต้องศูนย์ศูนย์บวกสามได้สามนะคะก็ก็ยังหลุดอยู่ดีนะคะหนึ่งสอง สองบวกสองได้สี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์ศูนย์บวกสามได้สามอ่ะอันนี้หลุดนะคะต่อไปค่ะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าบวกสามได้สองนะคะ ออกอ่าผลออกศูนย์เก้าสองสองแปด สองกับแปดเข้าตัวกลับนะคะ เข้าตัวกลับนะคะ นี่นะคะ ต่อไปค่ะแปดบวกสอง สิบหก ใช้หกตั้งหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สองบวกสามได้ห้านะคะผลออกสี่หกหนึ่งหกสี่นะคะ สี่หกหนึ่งหกสี่ อ่ารอบนี้หลุดนะคะ รอบนี้หลุดนะคะรอบต่อไปค่ะสี่บวกสองเป็นหก เลขชุดเดิมค่ะชุดด้านบนนะคะ อ่า ผลออกหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าอันนี้เข้าตรงนะคะศูนย์อยู่ด้านหน้า อันนี้เข้าตรง บวกสามร้อยสี่สิบบาทตรง นะคะตรง ต่อไปค่ะห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สามบวกสามเป็นหกนะคะ ผลออกเก้าสามสองศูนย์หนึ่งนะคะทุกคนศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเข้าตรงนะคะ เข้าตรงบวกสามร้อยสี่สิบบาทเข้าตรงนะคะต่อไปค่ะ หนึ่งบวกสองได้สามก็จะเป็นสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะคะ ผลออกหนึ่งสี่สี่แปดแปดนี่นะแปดเข้า อันนี้เป็นเข้าอ่าเบิ้ลนะคะ เบิ้ลนะคะ ใครเล่นเบิ้ลอ่ะอันนี้ พิจารณาดูนะคะว่าถ้าเล่นเบิ้ลใครไม่เล่นก็หลุดไปนะคะแต่ถ้าใครเล่นก็เข้านะคะ อันนี้จะไม่เขียนระบายสีนะคะต่อไปค่ะ แปดบวกสองเป็นสิบ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกบวกสามเป็นเก้าผลออกศูนย์แปดแปดศูนย์หกเข้าศูนย์หกเข้าตรงนะคะ หลังๆมัน มาจะเข้าตรงนะคะ ศูนย์หกนะคะต่อไปค่ะหกบวกสองเป็นแปดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะคะได้เจ็ดนะคะ ผลออกสี่สามศูนย์สองสี่ สองสี่เห็นไหมคะเริ่มเข้าตรงแล้วนะคะทุกคน สองสี่ สามร้อยสี่สิบตรง ถ้าเข้าตรงแสดงว่าตัวเลขด้านหน้านะคะหลักสิบหลักสิบล่างนะคะจะจะน้อยกว่านะคะจะน้อยกว่าหน่วยล่างนะคะตัวเลขนะคะจะน้อยกว่านะคะ อ่ะ ก็จะเข้าตรงแต่ถ้ามันมา อ่าสิบบนอ่าสิบล่างมาสูงกว่าหน่วยล่างก็จะเข้ากลับนะคะ ต่อไปค่ะสี่บวกสองเป็นหก หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่หกเก้าหกสาม อันนี้หลุดค่ะหลุดสามรอบแล้วนะต่อไปค่ะ เอ่อ สามบวกสองเป็นห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่นะคะ สองเจ็ดสี่หนึ่งเก้าเข้าที่หนึ่งเก้าอันนี้เข้ากลับ กลับนะคะทุกคน กลับนะคะ ต่อไปค่ะเก้าบวกสองสิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพอได้เจ็ดตัวตัวสุดท้ายบวกสามได้ศูนย์นะคะ ศูนย์หกเก้าห้าเก้าออกที่ห้าเก้ารอบนี้หลุดไปนะคะหลุด นะคะต่อไปค่ะ เก้าบวกสองถ้าแอดผิดตรงไหนก็ทุกคนชี้แจงด้วยนะคะ <laughs> ดูไปตามๆแอดด้วยนะคะก็เอาสูตรนะคะเป็นหลัก นะคะบางทีแอดมันก็เบอร์นะคะนับถูกนับผิดนะคะเก้าบวกสองเป็นสิบแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดสามสอง ห้าแปด เจ็ดสามสองห้าแปด อืม เจ็ดสามสองห้าแปดนะคะ ห้าแปด รอบนี้หลุด นะคะ อ่านดูรอบต่อไปนะคะ แปดบวกสองเป็นสิบ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า หก หกบวกสามเป็นเก้านะคะรอบนี้ออกสามสามหนึ่งเก้าสองนะคะเก้าสองรอบนี้บวกสามร้อยสี่สิบเข้า เข้ากลับนะคะ อ่ะกลับนะคะ รอบต่อรอบสุดท้ายค่ะสองบวกสองเป็น สี่นะคะก็จะเป็นสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์บวกสามได้สามนะคะ ผลออกหกห้าแปดห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนะคะ บวกไปสามร้อยสี่สิบนะคะเข้าตัวตรงนะคะ นี่ นี่นะคะสูตรก็ตามนี้นะคะทุกคนลองไปอ่า คำนวณดูนะคะหลังๆอาจจะแบบหลุดนะคะหรือว่าแอด สูตรก็น่าจะถูกเลยนะคะอ่ะลองลองเอาสูตรนี้ไปเทสดูก่อนนะคะทุกคน นะแอดทำมาเหมือน หรือแอดบวกเลขผิดแต่ว่าสูตรนี้ก็ได้อยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวอีกสูตรหนึ่งแอดขอไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะว่าอีกสูตรมันคือสูตรไหนนะคะแต่สูตรนี้ก็ถือว่าเข้าเยอะอยู่นะคะ อ่ะ บินสองตัวล่างนี่นะคะทุกคนฝากสูตรนี้ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ